สวย
อุ้ยพ่อน่ารักว่ะ
อันนี้คืออะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญแช่น้ำไว้3 ขวดเองคุณพี่
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรขอบคุณครับ
จ้าไม่เป็นไรค่ะแค่นี้ก็พอแล้วค่ะพอแล้ว
ครับตรงไหน
ไม่เป็นไร หาคนมาเพิ่งกินข้าวมา
ชื่ออะไรนะ
ไอโฟนไปดู
ไอตัวสีขาวสวยยังซัน
ระวังตกน้ำนะครับ เพิ่งใส่คลอรีนไปแป๊บเดียวน้ำเขียวเลย
ก็คือ ตอนแรกนี่ก็จะยังไม่เยอะนะครับพอเรียกไปเรียกมาก็เลยไปดูออฟฟิศในการเยอะ
พี่ท็อปมาดูเลย ระวังมันผลักตกน้ำนะ
ก็เลยเริ่มทำเป็นกิจการเลยแรกเลย
ไม่ผมมาจบวิศวะนาโนมา
ระวังมันผลักตกน้ำนะ
แต่ผมทำเกี่ยวกับเรื่องนำเข้าสารเคมี ส่วนน้องเขาจบทางด้านปศุสัตว์อยู่แล้ว
ครับ
เขาเริ่มทำตั้งแต่เขาเรียน แล้วก็
จะไปตรงน้ำกันนะ
คือการที่จบปศุสัตว์
ระวังหมาผลักตกน้ำนะหนูตัวเล็กอ่ะ
ยาเยอะอะไรเรารู้จักทุกอย่าง
4 เดือนอ่ะ4 เดือนละค่ะ
ไม่ใช่
4 เดือนละ
อยู่ข้างอยู่ปะอยู่
ระวังร่วงนะ
อู้ โอ้ย
ตัวสีขาวนี้สวยมากเลยอ่ะ
นี่ตัวจะใหญ่ไปไหน
โกนขนมันนะคะจริงๆขนมันยาวกว่านี้ ตัวนี้ขี้เล่นมากเลยอ่ะ
สันได้ยิน
ระวังตกนะ มันถีบนะ มันตกร่วงน้ำเลย
เบา เบาเบาเบานายเบา
ไม่เอาลูกเดี๋ยวเขาตกนี่ตกหลายรอบแล้วเนี่ย บักกี้
ตัวนี้น่าจะแรงเยอะมากแต่ขี้เล่น
50 โล ที่ 50โล ลง อย่างนี้สีขาวก็มีเนี่ยแพงกว่าปกติ ตอนนี้กำลังผสมไปแล้วแต่ว่ามันผสมติดยากไงผสมไป3 ครั้งแล้วไม่ท้องครั้งนี้ต้องลุ้นว่าท้องไหม
อุ้ยดูตามันดิ
ไอ้สีขาวสวยมาก จริงๆขนมันยาวกว่านี้นะคะนี่ถอนมันออกเพราะว่าขนมันเสีย ขนมันเป็นแบบนี้เสียจริงๆก็ต้องโกนออก เพราะว่าข้างหลังนี่คือเลี้ยงแบบลุยๆเลยป่าๆเลยอ่ะ ไม่ได้เฮ้ยตัวใหญ่ก็จะขี้เล่นไปไหนก็ไม่รู้เนาะ
ตัวนี้ก็
แล้วอย่างนี้เวลาเขาวิ่งเขาวิ่งยังไง วิ่งได้เลย
เอ๊ะกูจะตกนะ
นี่จะมีพัดลมจะมีที่ร่มหลบแดดหลบฝนนะคะแต่ว่าไม่ได้เลี้ยงในกรงไงมันก็เลยเล่นน้ำเล่นดินมันก็สกปรกแบบเนี้ย แต่ข้างหน้าบ้านนี่คือจะสะอาด จะไม่มีดิน
ตกน้ำทีทำไงวะเนี่ย ลึกปะ ไม่ลึกแค่พอ
เมตรนึงอะ เมตรหนึ่งเท่านี้
มึงก็ตกกูก็จม
เนี่ยเท่านี้เมตรหนึ่ง
หมาเอาให้หมา
จะเอาให้หมาไว้
อ๋อ
แต่ว่านี่น้ำมันเสียเพราะว่าฝนมันตกนี่อุ้ยอุ้ย นั่นไง
พี่เกือบตกน้ำ ตัวนี้น่ารักอ่ะเนี่ย
หันหลัง
ตัวนี้มันก็จะเล่นอย่างเดียวเลยอ่ะ
ไม่ ไปเลย ไป
เว้ยตัวนี้จะกัดไหมอ่ะไม่หรอกนะ
เวลาโตมาตัวนี้น่าจะประมาณเท่านี้ไหม
ไปเร็ว
น่าจะประมาณเท่าพ่อ
ขนาดตัวปะคะขนาดตัวน่าจะเท่าพ่อเขาอะค่ะ
เป็นไร
เนาะ
ลง ลงดี เนี่ยค่ะ
น่าจะประมาณตาจะฟ้าอย่างนี้เนาะ
ไม่นะคะตาเขาสีเขาจะเป็นเหมือน
ตัวเนี้ย ดื้อสุดละ
ชอปเปอร์ แน่ๆเดี๋ยวจะบอกให้ว่ามันจะเหมือนตัวไหนมากชอปเปอร์ ชอปเปอร์มานี่แล้ว
ดูดีเต็มเลย
ชอปเปอร์
ตาสองสี
ชอปเปอร์เนี่ยค่ะจะเหมือน
โอ้ยพอ
บักกี้ตอนนี้จะมีตัว
อุ้ย
เนี่ยชอปเปอร์เนี่ย
สวัสดีขนเต็มเลย
สีจะออกน้ำตาลน้ำตาลอ่ะแดงแดง
สีนี้เลยสีนี้เลยใช่
น่ารัก พอโตมาน่ะเหรอหรืออะไร
ทั้งขนทั้งอะไรจะเหมือนอย่างนี้เลยค่ะ ทุกอย่างเลย ไม่เอา <laughs> นี่ตัวแม่
ตัวนี้โคตรนิ่งอ่ะ
ตัวไหนแม่คะ
พ่อ
อยู่ที่เดิม
เออตาโอ๊ยตัวนี้ใช่ไหม จำสับสนเออใช่ตัวนี้บักกี้
<laughs> เออตัวนี้ตัวใหญ่มาก
มีเล่นจังเลย
นี่ไงตัวเตี้ยเตี้ยไม่ชัด
มีเล่นจังเลย
ไหนไหนอุ้ยตาสองสี
ตัวผู้ที่มีเป็นสีอะไรคะ
หนูเขี้ยว
นี่ตัวนี้อีกแล้ว
ตัวผู้
อีนี่มันขึ้นมาอีกแล้วนี่ ลงไป
ตัวผู้จะเป็นตาสีดำ
อ๋อ
สีตัวนี้เลยน่ะ สีนี้เลย
อ๋อ
ปึ๊บอย่างนั้นเลย
แอะ แอะแน่
แต่
เอ้ย เดี๋ยวล่วงลงไป
สักพักนึงก็จะพุ่มลงไปอย่างเงี้ย
โทรศัพท์มึงอ่ะอันดับแรก
ลงไปบักกี้
ตัวนี้น่าจะคิดอันนี้ได้เพาะพันธุ์มาตัวนี้ไม่ได้เพาะมา
ไม่เอา อย่างตัวนี้ตัวเมียเพิ่งซื้อมาแค่อันนี้อายุยังน้อยอยู่เลยนะนี่แค่ประมาณ8 เดือนหนึ่งนะเนี่ย
8 เดือน
อย่าอย่า
เนี่ยตัวเบลเลอร์เนี่ย8
เนี่ยค่ะ
เดือน
เนี่ย
โอ้ย
เบา
มันจะ
8 เดือนนี้เป็ด
เบาลูก
ถีบ
เบาเบาหนูเบาลูก
บักกี้
8 เดือน
คอเคเชีย
ตัวเท่าหนูอ่ะ
แต่ว่าไม่น่าจะสูงแล้วอ่ะน่าจะได้หนา
แรงเยอะนะ ดันทีร่วงเลยอ่ะ
ตัวนี้แรงเยอะมาก
50 โลอ่ะ
โห
50 โลน้ำหนักโอ้ตายตาย
หมาใหญ่แล้วใช่ไหม ใช่ไหม
โตขึ้นไม่รู้จะดุหรือเปล่าแต่จริงๆสายพันธุ์ก็เป็นพันธุ์ดุแต่ว่า
ดูแต่นี้นี่ขี้เล่น
ดู
แต่อันนี้มันอุ้ยดูตาตัวนี้
ท่าทางแล้วเนี่ย น่าจะติ๊งตอง
เต็มไปหมด
ป้า
เออเอ้ยเอ้ย
อยู่ข้างในมีอีกนะนั่นแต่ว่ามันไม่ได้เดินมา
อย่างนี้ถ้าสมมติเขาขนยาวนี่ขนเขาสวย
โอ้ตายตายตาย
ตัวไหนคะ
สีขาว
ขนเขาจะเท่ากับ
แมวไม่ใช่หมาเออแล้วแต่คุณเหอะปลาเพชร
เท่ากับใครอ่ะมัน บอกไม่ถูกว่าเขาที่มีขน
เออเออเออโอเค โอเคอ่านทันไว้เลยอ่ะเออนั่นแหละ
แฟบๆหมด ขนมันจะยาวกว่านี้เยอะเลยอะค่ะ
อ่ะ
มันจะน่าจะยาวประมาณเท่า
ตัวเรา
ดูมันทำ เอาเลยจะเอาลงน้ำเลยใช่ปะ
บักบัก กอดข้างในได้ไหม
โดดไปข้างในกระโดดทีทับหนูร่วงเลย
กระโดดที
อุ้ยตัวนี้หล่อมาก
ตัวนี้สวยอ่ะอยากได้สีคล้ายๆอย่างเงี้ย
จูดี้
สีคล้ายๆนี้สวยมากเลย
ฮะ
มองอะไร โอ้
อ๋อ
โอ้
เบาลูกเบา ปกติเวลาเข้าไปข้างในเข้าไปอย่างนี้
เออเนี่ยค่ะมีประตู
เข้าไปได้
เราใช่ไหมเราต้องเข้าทางข้างหลังค่ะเนี่ยเข้าทางประตูเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็เดินไปข้างหลัง
จะตกไหมคะเนี่ย เสียวตกเหลือเกิน
ไปเล่นกับมันข้างในดีกว่ายืนตรงเนี้ย
นี
เดี๋ยวตก่น้ำ
ตัวที่เราจะเอา ใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวบอกเอกเลยข้างในอ่ะ
ไหน
สปาร์กี้
ตัวดำๆอ่ะ
ไหน
บอกเอก
ยังไม่ได้เป่าขนเลยอาบน้ำทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อเช้า
ไหนวะ
ยากมากซึ่งตัวนั้นจะต้องเก็บเอาไว้
อืมเก็บไว้เก็บไว้เป็น
<laughs> มันมีโอกาสยากเก็บไว้ทำสายต่อครับ
อ๋อ
ใช่ครับ เพราะว่าพอพ่อแม่พวกนี้คือผมต้องไปขอสายเขามาซึ่งเขาขายมาแพงมาก
นี่ตรงนี้ ไอ้ซันมาดูข้างในเป็นไงเหมือนที่เก็บของเลย นะ
ตัวนี้พ่อเดียวกันกับตัวนั้นนะคะตัวเนี้ยค่ะ
โอ้ย
ตัวเนี้ยแต่ว่ายังไม่ได้เป่าขนจริงๆถ้าเป่าขนจะสวยมาก
สวยนะตัวนั้นนะ
ว่ายน้ำมาเมื่อคืน
กำลัง
มันว่ายน้ำ
งงกับว่ายน้ำ
ประมาณเดือนกว่าแล้วป่ะตัวนี้
เมื่อคืน
ใช่ค่ะ
เนี่ยตัวนี้ก็สวยนะ
ใช่ใช่เดือนกว่าค่ะ
เนี่ยตัวนี้สวยนะนิ่งดีด้วย
เนาะ
เชื่องเชื่อง
อันนั้นเขาจะ2 เดือนนิดๆอันนี้ก็คือเขาจะแก่กว่ากัน7 วันนะคะ
อุ๊
สปาร์ค อันนี้พี่ชายแท้ๆเลย
อุ้ย กูต้องปิดแฟลชเว้ยสงสารหมา
นี่คือสไตล์เขา เป็นสไตล์หมา
หอม
เป็นหมา
ยังไม่ได้เป่าเลยเนี่ย
ไม่ดุเนาะหมาพันธุ์นี้
ไม่ดุค่ะ
มันเป็นหมาไม่ดุเป็นหมาแบบ E I E R ของมันแบบเป็น
เหม็นไหมลูก <laughs> ไม่ได้อาบน้ำมันเหม็นไหม อะไรเลยอุ้มหนูหน่อย
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้
สปาร์กี้
ตัวนี้เขาจะออกนิ่งๆเนาะ
อันนี้พี่เขาค่ะตัวนี้เป็นพี่เขา
โอ้
นิ่งอ่ะ
อันนี้กี่เดือน
นิ่งเลย
อันนี้ปีครึ่งเป็นลูกคอกแรกของพ่อแม่
เป็นอะไร
เออ
พวกนั้นเลยอันนี้เดือนเดียว
อยู่ปทุมค่ะ
เขาจะเต็มอายุเขาก็คือตอนนี้เขาเต็มหรือยังครับความโต
ขอมือหน่อย ตัวนี้เต็มที่แล้วค่ะ
เต็มที่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเดือนปีครึ่งคือเต็มแล้วเขาอาจจะขยายออกข้าง
เสียวมันกัดมากเลย
นี่5 ขวบ
แอะแอะแอะ
อันนี้คือขน standard ไม่ใช่ woolly อันนี้เตรียมผสมอันนี้อยู่
คือพวก
standard ก็คือขาสั้น
ก็คือพวกนี้เน้นแบบเอาไปแข่งขันอะไรใช่ไหมพวก standard
ใช่ค่ะถ้าแบบนี้คือประกวดได้
เฮ้ยดูดิมันมีคนมาแล้วดูมันทำ
นี่
ถ้าอย่างนี้คือประกวด
คือ
มัน
ไม่ได้
ถ้าเราเลี้ยง
แก้วเลย <laughs> เฮ้ยเอมี่ใจเย็น
อ้วนๆมันต้องดูพวกนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
เลี้ยงอ้วนๆตัวใหญ่ๆนี่คือ
ออกมาปะ ใช่ วูลี่
ใจเย็นมี่
พวก
เพราะว่าถ้า
ใจเย็น
ประกวดได้อย่างเงี้ยขนของเขาเป็น
แบบนี้ขนยาว ออกมาปะใช่อันนี้คือ standard แบบมาตรฐานสายพันธุ์เลย
อย่างนี้
นี่
วิ่ง
นี่
กระโดด
เนี่ยประกวดมันจะมีแค่
ออกได้ที่เป็นตัว
ตานไปดูข้างในเปล่า
แต่ตัวมันจะเปียกอะสิ
ตานไปดูข้างใน
ไหนตรงไหน
ที่พี่เขาบอกไปดูข้างใน
แป๊บนึงเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อน
เนี่ยว่ามันเชื่องดีนี่ให้เก็บดู ก็สวยนะก็สวยดีนะ
เนาะ ตัวนี้ก็สวย
พวกนี้จะ การเลี้ยงแบบดื้อกว่า
โอ้ย
เท่านี้มันกำลังแบบสนิทกับคนต้องเลี้ยงง่าย ไม่กลัวมากไม่ดื้อมาก
อยู่ไหนกันอยู่บ้านหมามาซื้อหมาเอมี่
ดูนี่แกดูเนี่ยมันก็น่ารักแกดูตัวนั้นอย่างนี้
นู่นเต็มเลย
โอ้ยขน
ตาสีอะไร
อันนี้พี่น้องกันเหรอ
สีดำเหมือนกัน
ใช่ค่ะพี่น้องค่ะ
ไอ้นั่นตาสีข้าว
อ๋อเหรอ
จริงพ่อแม่เดียวกัน นั่นคือคอกแรก
สีข้าวตา
อันนี้คอกสุดท้าย
ตาสีน้ำตาลข้าวถ้าเป็นข้าวเลย
คอกล่าสุด
ตัวเนี้ยน่า
พวกนี้ก็จะตา
เนาะ
เข้มกว่า
อุ้มได้นะคะอุ้มเลย
ไปเป็นเพื่อนเจ๊ขอบ
น่ารักน่าเอา
อันนี้ระวังร่วงค่ะเดี๋ยวปิดก่อน
ไอมี่บอกน่ารัก อ่ะดูหน้าดูได้ นี่อยู่หน้าไหน
หมาชอบตาข้าวอะไรพวกสี
ใช่ค่ะถ้าเป็น copper ตาเขาจะเหลือง
เอ้ยนิ่งๆยังไงไม่รู้
เป็นแบบใหญ่ๆ เขาจะดู เขาจะดูขวดยังไง
อ๋ออันนี้ก็คือ
กลัวกลัวกลัว
ให้เล่นแต่ว่าตัว
กลัวกลัวกลัวโอ้กลัวกลัว
แล้วก็จะคอบิด
นะ
จะออกไปก่อน
กลัวกลัว
ซื้อน้ำขวดนี้เอาซื้อตัวนี้มาใส่
ได้ค่ะอัน
ซื้อมาให้กูเลี้ยง
ตัวนี้แหละ
นี้ไม่เท่าไหร่อะประมาณ
มาก รักนะ
ตัวนี้
70-80 บาท
แหละจะ
เขาเคลียร์แบบ
ตัวนี้จะนิ่งเนาะ
ดีค่ะ
เรียกล่างไง มันเรียกพวกนี้เรียกง่าย
นี่ตัวนี้ที่เราซื้อมา
อันนี้ถอดออกแล้วว่าเขา
อันนี้ที่ไปดูมา
เล่น
คือที่บอกว่าอยากได้ไม่เจอ
สายเขี่ยเล่น
นิ่ง ตลอดนะ เกลียด
ตัวนี้แพ่งอยากออกจัดเลย
ไอ้เจ๊ขอบกระโดดงับอย่างเดียวเลยเจ๊ขอบอะ
อ่า
ตัวนี้เลี้ยงไปนิ่งเลยอ่ะ
โครงสร้างตัวเมียเขาจะสู้ตัวผู้ไม่ได้นะคะถ้าตัวผู้เขาจะ เนี่ยตัวผู้เขาจะหนา
ตัวนี้จะหนากว่า
เนี่ยตัวผู้ค่ะตัวเมียเขาจะดูบางๆ
พันเหมือนคุณแผน
ป๊าป๊าพี่
ใช่
เองเลย
เนี่ยพันเหมือนคุณแผน
ตัวนี้เราจะขี้เล่น
ที่เล่น
เออ
ชอบตะกาย
เออ
เห่าเก่งด้วยพวกนี้
สีนี้สวยนะมัน
พวกนี้จะนิ่งกว่าผู้
ใช่
หน้าทานเหมือนคุณแผนเลย
นี่ก็ทาง
เอาทีนี้ก็หมุนไปหมุนมา
อันนี้ตัวผู้เหรอ
ใส่ รอยใส่รองเท้าได้
นี่
เนี่ยอยู่ร้านหมาเลยเนี่ย
ตามตามไปก็อย่างนี้แหละพวกนี้สภาพอะไรเนี่ย
อันนี้ตัวผู้หมดเลยเหรอพ่อ
เออตัวผู้ เนี่ย นี่เห็นมันเข้มมันเด็กเห็นไหม สวยดีอ่ะ
แต่ตัวเนี้ย
ตัวผู้มันจะอ้วนกว่าตัวนี้ ไหนตัวเมีย
อยู่นิ่ง
ไอ้คอกนี้
มุมนั้น
พ่อเดียวกันคนละแม่
มุมนั้นตัวเมีย
ตัวนี้กับตัวนี้ค่ะ
อ๋อมุมนั้นตัวเมีย
ใช่
ตัว
ไม่คอกเดียวกันหมดเลย
ครับอันนี้คือตัวผู้อันนี้คือตัวผู้
1 2 3 4 5 6สีน้ำตาลก็ตัวผู้ค่ะ
อันนี้ตัวผู้นั้นเมียใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้ำตาลตัวผู้นั้นขนจะหนากว่าตัวนี้เนาะ
อืม
ตัวนี้
เวลา
ขนยาว
โตตัวไหนขนยาวอ่ะ
ตัวนี้ค่ะ เพราะตัวนี้ยาวตั้งแต่เด็กเลยอันนี้แก่กว่ากันแค่7 วันเอง
อืม ตัวนี้แหละจะนิ่งมากเลย
ตัวนี้แก้มจะไม่ค่อยมีแก้มจะน้อยหน่อยแต่ว่า
ตัวนี้อ้วนเนี่ย
สวยนะ ตัวนี้จะอ้วนปุ๊กเลยอะ
เอาตัวผู้
แต่ขนสู้ไม่ได้นะคะ
เอาตัวนี้อ้วน
ขนจะสู้ไม่ได้ใช่ไหม
ขนสั้นกว่าค่ะเนี่ยค่ะลอง
แล้วเวลาโตมานี่ขนเอาลงมา
อันนี้ขนเขาอันนี้ตอนที่เขาอายุเท่านี้ขนก็ยาวยาวกว่านี้ ยาวประมาณเนี้ยตอนที่อายุเท่านี้
แล้วเวลาโตมาขนเขาจะประมาณไหน
คือ อะไรนะคะ
อันนี้หน้ามันจะออกหมีหมี
เนี่ย
มันออกหน้าหมี อันนี้มันจะออกทรงแบบ
แหลม
ใช่ใช่ใช่
แหลม
นี่เรื่องสั้น
คนละแม่แต่พ่อเดียวกันค่ะ ขนตัวเนี้ยเขาจะสั้นกว่า
แต่อันเนี้ยเห่าแทบตายแต่อันเนี้ยโคตรนิ่ง
ตัวนี้จะเป็นขนแบบหนา ตัวนี้จะบาง
ใช่
ตัวนี้ยังกัดขนไม่เข้าเลย ขนหนา
โอ้
แล้วก็
ขนหนาตัวนี้จะขนหนาขนจะขนแบบเป็นขี้
มือหน่อย
เฮ้ย
ขนจะบางขนไม่ติด
มือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
ขนมันจะบางออกขี้
มือขอมือขอมือ
ขอมือหน่อย
อันนี้ขนเขาจะยาวยาวทิ่มออกมา
ขอมือหน่อย
มือขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
สอนยังไม่ได้
ไปปุ๊บเจอเจคอบโอ้โหรู้เรื่องเลย
ชอบนิ่ง
มันจะพูดนะ
เอ๊ะเอเลน
ตัวเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่18,000เหรอ18,000
บ่นขี้บ่น
ตัวละ 18,000ไปดู
ชอบบ่น
เออมันจะ
มึงดูเขาเข้าไปข้างใน
ไม่เมื่อกี้เวลาแม่อันนี้แยกเลยอ๋อเป็นสัตว์อยู่อะค่ะติดสัตว์อยู่
ร้อนมาก ข้างในเขา
ถ้าปล่อยนะปล่อยได้
18,000 ค่ะ ตัวน่ะแค่นั้นน่ะ 18,000
แต่ว่าเขาก็จะผสมมั่วไงก็เลยจะปล่อยแค่ช่วงที่จะออกมาผสม แล้วก็จะปล่อยแยกกันไม่ให้เจอกัน ไม่งั้นเขาก็จะผสมตลอดเลยช่วงที่เขาติดสัตว์ไม่กินข้าว ก็เลยไม่ให้ผสมบ่อยเลยค่ะให้ผสมแค่วันเว้นวันนี่ผสมเสร็จแล้วนี่คือรอช่วงหาย
นางอยากออก
อันนี้คือเตรียมผสมอยู่ค่ะ
ไอตัวผู้เหรอคะ
เวลาปล่อยก็ต้องตัวเมียค่ะก็ต้องปล่อยก่อน
ขนยาวมาก
ร้านอยู่ปทุมค่ะ
ไปเล่นข้างหลังดีกว่า
ไป
ตัวนี้มันจะนิ่งๆนะ
ใช่เรียบร้อย
นี่เงียบเงียบสุด
เรียบร้อยหมดแหละแต่พอเอาไปที่บ้านมันจะซน มีสร้างบ้านอยู่
แกล้งหมา
ปกตินี้วิ่งมา ปกติวิ่งไหม
วิ่ง คือถ้าปล่อยในบ้านอ่ะคือไม่ใช่อย่างนี้นะวิ่งวิ่งพลาดเลยอะ
นะขนหนา
วิ่งพลาดเลย
ขนอ้วน
คนชอบสีไหน คนชอบสีไหน
มันจะอ้วนจะเป็น แล้วพวกนี้ราคาตัว
ก็ราคาเท่ากันหมดเลยค่ะ
เท่ากันหมดเลย
ใช่
เพียงแต่ตัวนี้มันโตกว่าแค่นั้นใช่ไหม
โตกว่าใช่ค่ะ
อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะตัวใหญ่ มันเงียบเดี๋ยวพอไปถึงบ้านมันก็ดื้อ
ตัวนี้มัน แค่สังเกตมัน ตัวเมียตัวนี้แค่สังเกต
ตัวเมียตัวนี้หน้าเขาจะหมีหน่อยสั้นๆคนละแม่กันแต่พ่อเดียวกัน อุ้ยใหญ่มาก
เอ้ยหมาในไอ้นั่นน่ะ
หน้าสั้นอันนี้หน้ายาว
แอะแอะแอะ
น่ารัก
ไอพี่เขานี่เป็นวูลลี่ไหม
อะไรนะคะ
พี่เขานี่
เป็นเหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน
จริงๆปล่อยได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวมันออก
โตสุดก็ประมาณเท่านี้นะ
ไงน่ะ
ตัวเท่านี้แต่นี่มันโดนน้ำตัวก็เลยเล็ก
ไงน่ะ ขอมือหน่อย
มันหนีเลย
ขอมือหน่อย
แม่ไม่สน
ว้า
ยังไม่รู้อะไรเลย
ว จะปะ
ต้องไปฝึกอีก
ใครอึอ๋อตรงนี้
เอา
อีเปียก
จะไปแล้ว
เปียกมันจะไปแล้วปล่อยน้องเลยลูกปล่อย
โอ้ ย
ปล่อยไม่ได้เดี๋ยวออกข้างนอกเลย
น้องเลย
ยาวเลยวันนี้สงกรานต์
โอ้ตาย
เฮ้ย
อันนี้โตสุดเท่านี้ป่ะคะ
ตาย
ใช่ค่ะ
เออเนี่ยเจคอบน่าจะประมาณเท่านี้
ถ้าขนก็ฟูมันจะใหญ่นี่เปียกเลยตัวเล็ก
อาบน้ำให้เขาเองแล้วก็ต้องเป่าให้เขา
เป่าค่ะเครื่องเป่าอยู่นี่เตรียมเป่าเมื่อเช้าแต่ว่าเห็นน้องบอกจะมาดูหนูก็เลยเก็บมันก่อนยังไม่ได้เป่า
มีความเมา หมาเมาปะเนี่ย
จริงๆจะเป่าอยู่แล้วเนี่ย
เครื่องเป่าอย่างนี้ซื้อที่ไหน
แล้วอย่างนี้ทำไมทำไม
3,000 กว่าบาทค่ะ
เราไปดูโรงงานมัน6,000
อ๋อเหรอ อันนี้มันจีน 3,500ค่ะที่หนูซื้อเครื่องเนี้ย
โอ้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 ตายตายตาย
โคตรซนเลย
จะเยี่ยวใช่ไหม จะใส่เข้าไปสิ
จะผสมพันธุ์
ติดสัตว์ติดสัตว์ เขาอยาก จะผสมต้องการผสมพันธุ์เก็บเลยพอได้ผสมบ่อยๆปุ๊บข้าวเครื่องไม่กินเลย
อ๋อเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปเราไปดูข้างหลังฮัลโหล แป๊บหนึ่ง ยัง อีกแป๊บนึงตอนแรกก็คิดว่ายังไม่มา ไม่ค่ะแม่มาดูหมาม้าเอาหมาไปแล้วมันก็คิดถึงไปละ
โอ้ หมาร้อน
หมาไง ก็แม่เขาคิดถึงไอ้เจคอบ
อุ้ยสีเทาจ้ะ
เขาคิดถึงไอ้เจคอบเขาเลยจะมาดูหมาจะซื้ออีกตัวหนึ่ง เออ
เล่นน้ำเปียกอีกแล้ว
มันร้อนแน่
เนี่ยมันเล่นน้ำเงี้ยทั้งวันเลย
เขาไม่ใช่หนู เออ อีกแป๊บหนึ่ง
ๆเดี๋ยวไปแล้วนะบ๊ายบาย เดี๋ยวไปดูหมาก่อน